ถ้าเป็นที่อื่นเขาต้องอาบน้ำคงคาด้วยใช่ปะอินเดียเนปาลจะต้องอาบน้ำคงคาก็ต้องไปเอาน้ำคงคามาเป็นน้ำ ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อชำระล้างก็บอก น้ำมนต์ของเขาจะเป็นน้ำคงคาแต่ของเราไม่ต้องคงคาเราใช้วิธีพระมารดาสวดแล้วก็ทำพิธี นี่คือความต่างนะ ลูกจะได้รู้เป็นความรู้อันนี้เสริมให้นะอันนี้เสริมให้นะที่รู้แล้วก็รู้ไป นะฉะนั้นจึงบอกให้ความสำคัญของการอาบน้ำมนต์น้ำนมเพราะพิธีนี้ทำไมต้องอาบน้ำนมด้วยแน่ ลูก เป็นตัวแทนแห่งเทพเทวาเป็นกายสังขารแห่งเทพเทวาที่มาสถิตอยู่ ซึ่งมีมาตั้งแต่เรายังไม่ได้เกิดควบคุมจิตเราตั้งแต่เราจุติมาเป็น ก่อนจะลงมาเกิดด้วยซ้ำไป แต่อันนั้นเป็นเรื่องของความเชื่อที่เรามีอยู่ด้วยแต่ถ้าบางคนไม่เชื่อก็เกิดมาพ่อแม่ทำไอ้นั่นมันกายสังขารกายมนุษย์ประกอบไปด้วยอะไร น้ำชาประกอบไปด้วยครับกายกับ จิตเขาเรียกมนุษย์จิตก็คือเนี่ยที่คิดพูดกระทำอยู่ในหัวสมองที่มันจับต้องไม่ได้แต่มันบังคับได้กายคืออะไร เนี่ยที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่ามันเรียกว่ากาย จิตบังคับกาย ถูกปะ ความคิดจิต จิตจับเกาะพอจิตจับเกาะความรู้สึก บังคับกายรู้สึกพอใจไม่พอใจรู้สึกง่วงเหงาหานอนอย่างนี้เป็นความรู้สึก ติดกิเลสชอบความชอบก็เป็นไม่ดีความดีติดดีก็ไม่ได้ ก็เป็นอกุศล นะ อันนี้นะ แล้วเราต้องมี ศีลห้าให้ครบอาราธนาศีลห้าก็คือ ต้องอาราธนาปาณาติปาตาต้องอะไรก่อนนะโมสามจบพุทธังสรณังจนตาติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ อันนี้อาจารย์พ่อถือว่ารู้แล้วนะแล้วก็ปาณาติปาตาเวรมณี ปานาคือไม่ฆ่าสัตว์อทินนาทานาไม่ลักทรัพย์กาเมสุวิชาจาราเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิการไม่ประพฤติผิดในกามประพฤติผิดในกามคือมีสามีตนเองประพฤติผิดไหมผิดไหมไม่ผิดแต่ถ้าเกิดมีสามีแล้วไปมีชู้เนี่ยก็ผิดประพฤติผิดในกาม ฉะนั้นศีลห้าเป็นสามีภรรยากันทำอะไรกันได้ปกติถูกปะแล้วข้อ4มุสาวาทาเวรมณีคือการไม่พูดปด เท็จเพื่อได้ให้ได้ผลประโยชน์มาแล้วการทำให้เกิดอกุศล พูดเพื่อเป็นอกุศลทั้งหมด แต่ถ้าพูดแล้ว สิ่งที่เราพูดอย่างเช่นว่า คนที่ฟังอ่ะ เพื่อให้เขามาหนึ่งเขาไม่ชอบ เขาไม่ครอบครัวไม่โอเคกันเป็นคนมีองค์ก็เลยปฏิเสธไม่ แต่ถ้าเลยก็โกหกว่าวันนี้ไปวัดมา เขาก็โอเคเขาโอเคกับวัดแต่เขาไม่โอเคเรื่องทางด้านนี้ ลูก เกิดวันนี้ ไม่พอใจ หรือว่าทำพิธีไปแล้วเกิดไม่พอใจ แล้วเอาพานครูไปข้อมขวัญพานครูต่างๆนะ มันเป็นการ ทำร้ายครูบาอาจารย์ตนเอง แค่สมมติว่าคนทำพิธีเขาไม่เคยปฏิบัติดีไม่ปฏิบัติดีไม่ปฏิบัติชอบแล้วลูกไม่ศรัทธาเขาละลูกแค่ไม่ศรัทธาเขาแต่พานครูลูกไปทำลายได้ไหมไปทำลายได้ไหมมิมี่ ถ้าเกิดว่าไม่ศรัทธาบูชาผู้ทำพิธีแล้วอะ ไปทำลายพานครูได้ไหม เกี่ยวกันไหม
ไม่ได้จ้ะ
ไม่ได้เพราะว่า เขาแค่ทำพิธีให้เขาไม่ได้ใส่อะไร ถูกต้องใช่ไหม เขาไม่ได้ใส่อะไรเขาปฏิบัติตัวเราแค่แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความเป็นกังวล เราก็ ต้องไปเสริมพานที่ใหม่ให้เรียบร้อยก่อน ที่เราศรัทธาใหม่แล้ว เราถึงจะเอาพานอันนั้นไปจำเริญได้ อันนี้คือสิ่งที่ถูก เข้าใจปะจำเริญไหน ฝากแม่น้ำคงคาฝากไปจำเริญแม่น้ำฝากแม่น้ำคงคาฝากเพื่อความเป็นร่มเย็นเป็นสุข อันนี้คือเรื่องของพานครูแล้วการถวายพานครูที่นี่ ต้องเสริมอย่างน้อยปีละ1 ครั้ง1 ครั้งอย่างน้อยปีละ1 ครั้ง2 ครั้งได้ไหม3 ครั้งได้ไหม4 ครั้งได้ไหม มากไป เอาปีละไม่เกิน2 ครั้งก็พอละในความเป็นจริงนะคือ ถามว่าอีก3 เดือนเจอกันอีกแล้วเนี่ยไม่ต้อง ใช่ไหมให้คนอื่นเขามั่ง แต่จองคิวอิ๋วจองอีกแล้ว อิ๋วจองทุกเดือนเลยถวายทุกเดือนเลย ไม่ได้เข้าใจไหมลูกต้อง ประมาณรู้ว่ามันเหี่ยวมันแห้งมันลาใช่ปะอะไรไปเนี่ยลูกต้อง เปลี่ยน2 ครั้งก็กำลังดีมันไม่ห่างเกินนะแล้วพอเราถวายพานครูไปเสร็จแล้วพานครูเนี่ย เราต้องดูแลอย่างไรนั่นเราต้องดูแลอย่างไรอันนี้มันก็ไม่เลิก บีประสบความสำเร็จไอ้นายประสบความสำเร็จอิ๋วประสบความสำเร็จแต่ป่องยังไม่ประสบความสำเร็จทั้งๆเป็นลูกศิษย์มานานมากกว่าแล้ว ป่องบอก ทำไมกูไม่สำเร็จวะ แต่ไม่เป็นไรก็ยินดีเขาได้ดีก็ดีไงเขาจะได้ช่วยเนี่ย ป่องมีอะไรละ ความเป็นอะไร มุทิตายินดีเมื่อเขาได้ดีรู้ป่ะแล้วก็ไม่ มัน คิดได้นิดนึงแต่ปฏิบัติไหมไม่ปฏิบัติสำคัญตรง กับมันไม่ครบไงกายวาจาใจใช่ปะความคิดคำพูดกระทำต่างๆเนี่ยต้องระวัง ถ้าคิดได้แต่ถ้าไม่ลงมือกระทำมันก็แค่อยู่ในความคิดแล้วเรารู้จักระงับเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญเพราะคิดมันคิดอยู่ตลอดแหละ เดี๋ยวคิดอีกแล้ว ปรุงเลยคิดอิ๋วเนี่ยชอบคิดแล้วก็ปรุงนิสัยคือชอบคิดแล้วก็ปรุงว่ามันงุนงินแล้วก็เอาอารมณ์ไปลงแล้วก็บอกลูกเป็นหัวสมองไม่ดี เห็นไหม อ้าง อันนี้มันคือข้ออ้าง มันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเพราะว่าเขาเคยอ้างมาครั้งหนึ่งแล้วแล้วเขาทำไป10 ครั้งจนเขาชินแล้วเขาก็ทำไป100 ครั้งจนเขาชินจนแฟนเขาบอกกูก็ฟังมึงเฉยๆนั่นแหละ เห็นไหมคนรอบข้างก็จะฟังเฉยๆเนี่ยเป็นความเคยชินเป็นอกุศลฉะนั้นคนที่จะเอาออกได้ใคร
เรา
อาจารย์พ่อปะ แฟนปะ คนรอบข้างปะ สิ่งแวดล้อมปะ ใคร จะทำจะหยุดพฤติกรรมตรงนี้ได้ใคร
ตัวเอง
ทุกอย่าง ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำนี่ไง เข้าใจไหม ฉะนั้นอย่าคิดได้แต่ต้องไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างที่เขาคิด นะ กรุณาละเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอุเบกขาคืออะไร ไม่ลำเอียงวางตัวเป็นกลาง ไม่ยินดีจนเกินไปแล้วก็ไม่เสียใจจน เกินไปเอาตรงกลางๆไม่ต้องไปติดชอบ